สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะลองพาขวดไปขายกันดูนะครับ เก็บได้ประมาณสิบสองลังนะครับ เป็นขวดเปล่า จากที่ร้านเองนะฮะ ขวดเปล่านะครับ สิบสองลังนะ อันนี้ไม่นับแล้วกัน เดี๋ยวจะลองดูนะฮะ สิบสองลังจะได้กี่บาทนะครับ
ครับผมมาขายที่ร้านวงษ์พาณิชย์นะครับ อ่าแถวอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ประมาณวันที่สิบหกมกราคมหกสี่นะครับ ราคาอาจจะมีขึ้นลงไปบ้างนะครับ แต่ว่าก็ ลองดูครับว่าจะได้เท่าไหร่ครับ ก็ใส่มาเต็มรถเลยครับ มีทั้งกระดาษลังทั้งขวดเบียร์ขวดแก้ว ใส่มาก็พอเต็มข้างหลังพอดีครับ ล้นล้นมาบนเบาะนิดนึงนะครับ ถึงแล้วครับด้านในก็โอ้โหใหญ่โตมากครับผม
ถึงแล้วนะครับ ได้มา เป็นใบนะครับ เดี๋ยวจะไปขึ้นเงินที่ออฟฟิศด้านหน้า เร็วมาก ทีมงานเยอะมากล้อแม็ก อันนี้ไปขายด้านในมาแล้วครับ มารอรับเงินที่ ออฟฟิศนะครับ นี่
ทั้งหมดได้มาร้อย้เก้าสิบบาท
เงินมาแล ว โอ้ ได้ค่าน้ำมันนะครับ
สองร้อย
<laughs>
เขาให้ปฏิทินปีใหม่ได้นะคะ
เดี๋ยวค่อยอินเสิร์ตไปเสร็จอีกครั้งนะครับ บายบายแล้วครับผม
เรียบร้อยครับ รวมทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ได้ เบียร์ที่เป็นขวดที่ขวดเปล่าที่ใส่ลังมาด้วยนะครับ ลังละห้าบาทห้าสิบนะครับ ไปได้เยอะกับกระดาษลังนะครับ เก็บมาหลายกล่องเหมือนกันก็ได้เจ็ดสิบกว่าบาทนะครับ รวมๆแล้วก็หนึ่งร้อยเก้าสิบครับ ถือว่าก็โอเคทีเดียวครับ เยอะมากครับ เทียบกับที่เราขายตามบ้านที่มีรถมารับนะครับ ถ้าใครว่างๆก็ ลองมาขายดูนะครับ คุ้มครับ